สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆอย่างเลยค่ะ ทั้งการรับชมคลิป การกดไลค์ การกดแชร์ การกดปุ่ม Super Thanks แล้วก็มีการโอนค่าขนมให้ตาด้วย รวมถึงการมาดูดวง ซื้อของเสริมดวงด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเสมอเลยค่ะ ก็วันนี้ที่เห็นหน้ากันเพราะว่าพอดีตาอัด picka card ของความรักไปเกี่ยวกับเรื่องของ <laughs> แซบ18บวกนะคะ คราวนี้ วันนี้ใช้ ไพ่สำรับนี้ ซึ่งซื้อมาตั้งนานแล้วอาเจนอาร์สเตน ตาซื้อมาตั้งนานแล้วแต่ว่าพี่ไพ่เขาจะต้องไปเรียนรู้ก่อนนะคะ ถึงจะแบบเอามาอ่านกันได้ นะ คราวนี้วันนี้ทำคลิปเรื่องไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นภายใน 9 วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเสมอที่ support ตาทุกช่องทาง ก็มีคนถามเรื่องลิปมา ก็อีลิเซ่นะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆ <laughs> อีลิเซ่ Shining Color Lip นี่ หอมลงนะทุกคน ผมก็ขึ้นแล้วด้วย เดี๋ยวไปเจอกันวันที่ 10 กรกฎาคมไม่รู้คลิปนี้ลงเมื่อไหร่ นะคะ โอเค มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานคน Random นี้กันหน่อยค่ะ ที่ไพ่ก็จะหนาเท่านี้เลย เขาเหมือนกับเบิ้ล สองใบในใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูพลังงานของคน Random นี้กันหน่อยเป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอ้8เหรียญ เหมือนกับตอนเนี้ยคุณมีไฟขมักเขม้น นะคะ อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือไม่ก็ชีวิตค่อนข้างโฟกัสที่เรื่องเงินการทำงาน โปรเจกต์ใหม่ๆหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้คิดเอาไว้ว่าอยากจะทำ แล้วก็เหมือนกับ บางคนตอนนี้นะคะเป็นคุณครูเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ปลดล็อกคนอื่น support คนอื่นนะคะ5เหรียญกับ The Hierophant นะ แล้วก็ บางคน คุณอยู่ในเส้นทางของ7ดาบกับ The Chariot เส้นทางที่มันถูกซ่อนอยู่ เหมือนคุณเจอมันแล้ว แล้วก็กำลังมุ่งหน้าไปหรือว่าขมักเขม้นในการทำสำหรับบางคน หรือถ้าไม่ใช่เรื่องภารกิจใดๆ ตารู้สึกว่าตอนนี้ข้างในของคุณฮึกเหิมมาก แล้วก็ไม่ได้หวั่นแม้วันมามาก จะงานเยอะ จะวุ่นวาย จะมีกี่คนทำให้คุณรู้สึกโอเค ไม่โอเค คุณโอเคหมด ไม่ได้มีอะไรมาทำให้คุณรู้สึกเหี่ยวแห้ง เฉาตายได้แน่นอนนะคะ คราวนี้มันมีสีถ้วย ตารู้สึกว่า คุณอาจจะมีการอ่านหนังสืออยู่ ศึกษาอยู่ การวางแผนชีวิต หรือการคิด เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตก็ได้ค่ะ หรือเป็นคนที่ถึงแม้จะมีความฮึกเหิม ถึงแม้จะ มีงานหรือว่ามีเรื่องที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะ หรือว่ามีเรื่องที่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ คุณก็ยังมีเวลาที่ไปพักได้ ปล่อยวางได้ ชิลบ้างได้ ไป grounding ได้อะไรเงี้ย มองเห็นแบบนั้น คือมีเวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ อยากทำอะไร อยากกินอะไรไปซื้อ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตตอนนี้ได้บ้าง หรือว่าได้มากที่สุดมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ นี่คือ energy ของคุณ เรามาดูกันเลยเรื่องไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นภายใน 9 วันนี้ค่ะ สับยังไม่ทันเสร็จ สองไม้เท้าออกมา ใครจะติดต่อมาหรอ มาดูสิคะ ตาเปิดก่อนนะ ควีนดาบ ไอ้ควีนเหรียญ The Chariot 7ดาบ ขอดูสองไม้เท้าหน่อยค่ะ ควีนดาบ เด็กดาบ 9ดาบ โอเค หนึ่ง เรื่องไม่คาดคิดที่จะเกิดภายใน 9 วันนี้ ไม่คาดคิดเลยนะ ควีนดาบกับเด็กดาบ ควีนอาจจะเป็นตัวของคุณเอง คนที่ เก้าดาบอะ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมาก นอนไม่หลับ เครียด หรือคนคนนี้คือคนที่เครียด นอนไม่หลับ แล้วเขาต้องมีคุณอยู่ในชีวิต เขาต้องปรึกษาคุณ เขาต้องมาบ่นกับคุณ เขาต้องคุยกับคุณ เขาจะติดต่อมา แล้วคุณก็เหมือนกับต้องมีหน้าที่ที่แบบ ให้ความกระจ่างเขา ช่วยเหลือเขา ทำให้เขารู้สึกคลายใจ ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้เขารู้สึกวางใจ แล้วให้เขาไปต่อได้ เขาจะติดต่อมา อาจจะเป็นน้องคุณ คนในครอบครัว คนที่เด็กกว่า คุณแม่ก็ได้ หรือคนที่ มี wisdom น้อยกว่าคุณ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเครียด หรือเป็นคนที่เขาเครียดมากๆ กับ สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ แล้วเขาต้องการขอคำปรึกษาด่วนจากคุณ เขาจะติดต่อมานะคะ แล้วคุณก็อาจจะต้องช่วยเหลือเขา ใน9วันนี้นะ อีกมุมนึง ถ้าคุณรออะไรอยู่ รอการติดต่อจากบางสิ่งบางอย่างที่ไกลๆ รอเนี่ย ใต้สำรับคือ justice รอการเซ็นเอกสารสัญญาเรื่องของการงาน HR หรือว่าคนอื่นๆ คุยขั้นตอนสุดท้ายเรื่องของการเงินใดๆ คนคนนี้จะติดต่อมา เพื่อให้คุณไปเซ็นสัญญาเริ่มงานหรือว่าใดๆนะคะ แล้วเงินตาก็เห็นว่ามันโอเค เป็นควีนเหรียญ คราวนี้ มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอางานนี้ไม่เอางานนี้นะคะ หรือ ก่อนที่คุณจะได้ไปแบบเซ็นสัญญาหรือว่าใดๆ มันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาบอกกับคุณว่า เอ้ย อันเนี้ยมันดูไม่โปร่งใสนะ เจ็ดดาบอะ เจ็ดดาบกับ The Chariot อันเนี้ยมันดูไม่โปร่งใสนะ เธอจะต้องไป รีเจ็คนะ หรือไปปฏิเสธอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีสัญญาณมา ตาขอดูควีนเหรียญหน่อยได้ไหม เกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยไหมคะ โอเค เห็นไหม หนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แล้วคุณจะต้องตัดสินใจ เช่น งานที่คุณกำลังจะไปทำ ไปสมัคร ไปเริ่มอะ เงินเดือนมันต่ำกว่าที่คุณควรจะได้ แต่คุณคือ The Magician นะ คุณคือแบบ หนึ่งแบบเนี่ย คิงถือไม้เท้ากับ The Magician นะ คุณเก่งกว่าเงินที่คุณจะได้รับไหม แล้วคุณจะต้องไปทำงานเหนื่อยๆแบบนั้นทำไม อาจจะมีสารอะไรบางอย่างว่าเอ้ยไม่ต้องไปแล้วนะอะไรแบบนี้ค่ะ โอเค เหมือนกับ10ดาบอะ อะไรที่มันดู มันไม่ดีกับชีวิตคุณอะ ใน10 เอ้ย ใน9วันเนี้ย มันจะถูกปัดเป่าชำระล้างไปอะ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ใครที่ไม่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณอาจจะเห็นก็ได้ จะโดนปัดเป่าให้คุณได้เจอกับการเริ่มต้นที่ดีมากๆ1ถ้วย นะคะ การเซ็นสัญญาไปบริษัทที่ถูกต้อง การที่ไปทำงานได้ หรือการที่แบบเหนื่อยอยู่ผิดที่อยู่ตรงนั้นน่ะ คุณจะเห็นโอกาสบางอย่างในการไปเริ่มต้นที่ใหม่สำหรับเรื่องงาน ถ้ามีเรื่องอื่นๆมีไหม เรื่องไม่คาดคิด คุณอาจจะเจอกับงานที่ค่อนข้างหนักบางอย่างในช่วงนี้นะ ก็ต้องนอนให้ดีกินให้ดีนะคะ ก็ แต่ว่าสุดท้ายอะ เปลี่ยนมุมมองมัน คุณเก่งอยู่แล้ว คุณเปลี่ยนมุมมองมัน คุณเชื่อว่า มันก็คงจะผ่านไปได้ เหมือนทุกๆทีที่มันผ่านไปนั่นแหละ นะคะ แล้วมันจะผ่านไป โดยที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย การต่อสู้นี้มันสั้นจังเลยนะคะ The Chariot อันดับแรกก็คือการติดต่อ อันดับที่2ก็คืองานน่าจะ หนัก นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่ถ้าสมมุติคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน financial ของคุณนะคะ แต่รู้สึกว่าเงินของคุณน่ะ มันจะมั่นคงจากสิ่งที่คุณได้ ทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสมมติไปซื้อหุ้นนะ ไปซื้อหุ้นแต่เป็นหุ้นระยะยาว อาจจะได้เงินปันผลหรืออาจจะได้ไปลงทุนอะไรบางอย่างที่ตามองเห็นว่ามันจะเจริญเติบโตทางด้านการเงินนะคะ ควีนเหรียญนะ เรื่องไม่คาดคิดที่จะเกิดภายใน9วันนี้ มีสิทธิ์ที่จะได้ข่าวไปต่างประเทศไหมนะ ตาเห็น The Chariot ตาขอดูหน่อยนะ ใช่ต่างชาติไหมคะ มันอาจจะเป็น มันไม่ใช่ต่างชาติ แต่มันจะพลิกชีวิตคุณ หรือเปลี่ยนชีวิตคุณจากสิ่งที่เคยทำเป็นสิ่งที่แบบ ไปเริ่มต้นทำใหม่เลย มันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของชีวิตที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง เป็น The Fool นะคะ สิ้นสุดบางอย่าง เริ่มต้นบางอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะไปดีไหม จะทำดีไหม แต่เส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่ มันจะต้องเปลี่ยนแปลง ถ้ามันนิ่งมาตลอด มันแบบ มันเงียบมาตลอดอะ จะสี่ดาบกับเดทเนี่ย เหมือน สิ่งเนี้ย คุณจะต้องไป คุณจะต้องเลือก คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับคุณอาจจะถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลง โดยที่คุณอาจจะแบบไม่โอเค แต่ว่าสุดท้ายมันมีทางของมันนะ แต่เห็นแบบนั้น โอเค เรื่องไม่คาดคิดใน9วันนี้มีอะไรอีกปะ ควีนดาบ 9ดาบ 2 เหรียญ เด็กเหรียญ เดอะสตาร์ ว้าว 7 ไม้เท้า โอเค เมื่อกี้เห็น3ถ้วยนะทุกคน เอาออกมาด้วยดีกว่า เพราะตาเห็นแล้ว ถือว่าตาเห็นแล้ว 3ถ้วย จะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ คุณอาจจะเครียด เครียดนอนไม่หลับ หรือมันจะมีคนที่ตาบอกอะ คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือเขาเป็นคนที่เครียดมาก แล้วคุณจะต้องมาเยียวยาเขาอะค่ะ เนี่ย คุณจะต้องมาเหมือนกับให้ความรู้เขา เยียวยาเขาให้เขาแบบผ่านไปได้2เหรียญ คราวนี้ อีกเรื่องนึงถ้าไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เรื่องของตัวของคุณเอง ของคนที่เข้ามาดูคลิป ตารู้สึกว่า สิ่งที่คุณจะ ตัดสินใจ เขาให้คุณใช้เหตุผล ใช้เหตุผล ใช้ตรรกะ หรือให้มองเห็นความเป็นจริง แล้วก็ให้เลือกแบบนั้น นะคะ ให้เลือกแบบนั้น ตัดสินใจแบบนั้น อาจจะลดความเป็น emotional ลงนิดนึง ถ้าคุณใช้อารมณ์ หรือใช้ความอ่อนไหวของอารมณ์มาตัดสินเนี่ย เรื่องนี้อาจจะไม่โอเค นะคะ ให้ใช้ความเป็นควีนถือดาบคือสับเลย ความมีเหตุมีผลแต่ว่าเข้าใจ คือสมมตินะ สมมุติว่าถ้ามีคนมาปรึกษาคน Random นี้ คุณอาจจะต้องพูดตรงๆแต่ มันเป็นการพูดตรงๆที่ เข้าอกเข้าใจอะ ซึ่งตารู้สึกว่าคุณเป็นแบบนั้น ถ้ามีคนมาปรึกษาก็เป็นแบบนั้น จะไม่ พะเน้าพะนอ ไม่อุ้ม ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่อวยยศอะค่ะ ตรงไปตรงมา ถ้าเขาโกรธก็คือเขาโกรธ แต่ถ้าเขาไม่โกรธแล้วเขาเข้าใจนั่นคือเขาตื่นรู้ ถ้ามีคนมาปรึกษานะ ถ้าสมมติถ้าไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น เรื่องไม่คาดคิดใน9วันนี้ก็คือว่า สิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจต่อไปนี้ แล้วคุณมีความกังวลไปก่อน เครียดแบบกลัวมันไม่ดีแน่เลยนู่นนี่นั่น ไม่ต้องไปคิดเลยว่ามันจะไม่ดี ควบคุม balance เชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ เชื่อว่า มันคือโอกาสบางอย่าง เชื่อว่าฉันได้ตัดสินใจถูกแล้ว ฉันจะไม่หันหลัง ฉันจะไปข้างหน้าใดๆนะคะ ให้เหมือนกับ สมดุลให้ได้ ถึงมันจะยาก แต่ก็อยากให้ทุกคนสมดุลให้ได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหลังจากการตัดสินใจครั้งนี้ คุณจะได้เห็นว่า คุณตัดสินใจถูกแล้ว มันคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ นี่คือเด็กเหรียญกับ ควีน เอ้ยไม่ใช่ เด็กเหรียญกับเดอะสตาร์ นั่นหมายความว่า ถูกต้องแล้ว ที่คุณจะต้องเลือกเส้นทางนี้ ถูกต้องแล้วที่คุณจะต้องไปตรงนี้ 7 เหรียญละ 3 ถ้วย นั่นหมายความว่าคุณจะเจอกับเพื่อนที่ดี คุณจะเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี คุณจะเจอคนที่ support คุณ วันนี้นะคะ คุณทุ่มเทให้กับตัวเองแบบไหน คุณสนใจเรื่องอะไร หลายๆคนนะ ที่เป็นคนทั่วไป แล้วเขารู้สึกว่าเขายึดโยงสิ่งต่างๆเนี่ย กับเรื่องข้างนอก ถ้าชีวิตฉันจะดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องให้ฉันทำให้ตรงนี้มาก่อน แต่ยกตัวอย่างนะ ไม่ใช่คน Random นี้นะ แต่ มันคือชั่วคราว แล้วมันไม่จริง เรากำลังจะบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราโฟกัส เวลามีคนมา คุยกับตา ไม่ใช่ลูกดวงแหละ คนอื่น เพื่อนๆอะไรเงี้ย บอกเฮ้ยช่วงนี้ชีวิตแบบ มันแบบ มืดมนไปหมดเลยเพื่อนตานะ ตาก็แบบว่า อ้าว แล้วตอนนี้โฟกัสเรื่องอะไร ถ้าสมมติเขาบอกว่าเนี่ยไปดูข่าวคนนู้นไปดูข่าวเศรษฐกิจ ตาก็จะบอกว่า ก็ข่าวที่ยูดูอะ ยูยังไปเลือกข่าวที่มันแบบ มันบั่นทอนเลยอะ นั่นคือสิ่งที่ยูเลือกจะเชื่อไง ทุกความเชื่อไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่น มันเกิดจากเราไปเอาของคนอื่นมาเชื่อต่อนะคะ เพราะฉะนั้น ตารู้สึกว่า ใน9วันเนี้ย เรื่องไม่คาดคิดก็คือ สิ่งที่คุณปลูก สิ่งที่คุณทบทวน เรียนรู้ ดูแลต้นไม้ต้นนั้นน่ะ หรือว่าเรื่องไหนที่คุณปลูกฝังตัวเอง เกลาตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเชื่อ มันจะเติบโต เป็นสิ่งที่น่ายินดี หรือบางคนเนี่ยจะมีการไปรวมตัวกันเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆบอกข่าวดีอะไรบางอย่าง บางคนได้งาน บางคนได้เห็นว่าตัวเองมีอาชีพอะไรที่ตัวเองอยากทำ บางคนได้เป็นคนปลดปล่อยคนอื่นจากเรื่อง toxic แล้วอีกเรื่องนึงก็คือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณจะได้สมดุลในชีวิตมากขึ้นใน9วันนี้ มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ ตาขออีก3ใบ คือถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินน่ะ ตารู้สึกว่ามันจะแก้ได้ใน9วันนี้ หรือ9วันนี้มันจะมีทางของมันที่ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ว้าว เห็นไหม 5ถ้วย 3เหรียญ เด็กถ้วย ควีนไม้เท้า แล้วก็ The Empress รวมถึง The Moon กับ 8ถ้วย 9 วันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะ อย่าลืมว่าเนี่ย คุณมีความหวังอยู่เสมอนะ คุณมีความหวังอยู่เสมอนะคะ ชีวิต แล้วก็จะมีเพื่อนหรือคนอื่นๆที่ผลักดันคุณไปในเส้นทางที่ถูกต้อง หรือว่าคุณจะเจอบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ แล้วก็มันดีมาก เด็กถ้วยคือแบบ การเริ่มต้น การทำบางสิ่ง การตัดสินใจบางอย่าง อาจจะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ ใช้อารมณ์เป็นแบบเป็นกลางมาก แล้วก็ใช้ตรรกะไปด้วย อยู่ในทางสายกลางนะคะ แล้วสุดท้ายสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ ต้องตัดสินใจเลือกหรือว่าใดๆ คุณจะเป็น The Empress แก้ไขได้ทุกอย่าง รับมือได้ทุกอย่าง เป็นคุณแม่ ไม่ว่าจะเพศอะไร คุณมีความเป็นแม่ มีความเป็นผู้ให้สูงมาก เพราะฉะนั้น มันถูกต้องแล้วทางเนี้ย มันถูกต้องแล้วของชีวิต คุณ เป็น The Empress และคุณ เท่ากับทุกๆอย่างนะคะ หมายถึงว่า คุณ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญแล้วก็เป็น The Empress ได้อย่างแน่นอน The Empress คือคนที่แบบเป็นจักรพรรดินี เป็นคนที่พรั่งพร้อมมีทุกอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ เขาบอกว่า 9 วันนี้คุณจะเจอ Key Message หรือว่าทางลัดหรือว่าใดๆที่คุณจะต้องไปถึงจุดที่มันเป็น The Empress มากขึ้น ก็เป็นเวอร์ชัน The Best ที่ up level ขึ้นไปอีก เช่นถ้าเป็นคนให้คำปรึกษา คุณก็จะมีความสุข เพราะว่าคุณเป็นผู้ให้ ปกติคุณให้อะไรคนอื่น คุณก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เดินออกจากความกลัวบางอย่างด้วย ถ้าในกรณีบางคนเลือกตัดสินใจเริ่มงานหรือว่าอะไร คุณจะรู้ว่าคุณเลือกได้ถูกแล้ว เพราะคุณเดินออกห่างจากความกลัวเรียบร้อยแล้วสำหรับคน Random นี้นะคะ โอเค เรามาดูไพ่ Oracle กันก่อนไปนะคะ ที่ไพ่สุขีนะ พี่สุขีอยากบอกอะไรคนที่มาดู Random นี้คะ ถูกรบกวนหมายเลข 34 37 ปะทะ จริงๆ คุณจะต้องให้คำปรึกษาคนอื่น หรือว่ามีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด 16 มีทางออก 27 ผัดวันประกันพรุ่ง 53 ทำความเข้าใจ และ 58 เปิดใจ ไพ่ Oracle บอกว่าคุณอาจจะถูก disturb อะ คือถูกรบกวนจากคนบางคนที่มาวุ่นทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจ นะคะ คือถ้าเขามาปรึกษาคุณน่ะ คุณจะต้องคิดว่าเฮ้ยฉัน มีดีนะ มีคนมาปรึกษานะคะทุกคน คุณมีดีอยู่แล้ว แล้วก็ให้คำปรึกษาไปว่าทุกอย่างมันมีทางออกนะอะไรเงี้ย แต่เขาจะเอาไปทำไหม ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณให้คุณก็ให้ไป แต่ไม่ต้องคิดต่อว่า แล้วเขาจะเอาไปใช้ไหม เขาจะดีขึ้นไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณแค่จะต้องให้ตรงนั้น พอคุณให้เสร็จจบพอหมดเลย จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้เขาไปใช้ชีวิตต่อ ส่วนของตัวของคุณเองใน 9 วันนี้ อาจจะมีการเปิดใจของตัวเองหรือ Open จักระสีมากขึ้นกับอะไรบางเรื่อง หรือทำความเข้าใจกับพลังงานบางอย่างที่ มันไม่เคยเกิดขึ้นกับคุณเลย เช่น เมื่อไหร่ที่มีคนมาปรึกษาคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเอาเรื่องที่แบบ กวนใจคุณออกไปได้อะ นั่นหมายความว่าคุณจะเห็นจิ๊กซอว์อะไรบางอย่างที่มันเอามาเชื่อม กับ ชีวิตของคุณเพิ่ม แล้วคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ มันคือเรื่องนี้นั่นเอง อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเห็นแสงสว่างบางอย่าง หรือคำตอบบางอย่างใน 9 วันนี้ ก็ มีเรื่องอะไรอีก ไม่ว่าคุณเจอกับปัญหาอะไรอะ ไม่ต้องไปเสียเวลาปะทะ อยู่เฉยๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีทางออก นะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องทำความเข้าใจใน 9 วันนี้นะคะ พี่ไพ่นางฟ้าอยากบอกว่าอะไรคะ Take action. There's something better. Listen to your intuition. ฟังเสียงตัวเองเยอะๆนะคะ อยากทำอะไร หรือคุณทำอะไรอยู่คุณทำต่อไปเลย นะคะ ถ้ามันเป็นคุณค่า ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆ ที่มอบให้กับคนอื่นอยู่ คุณทำได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงนั้น แล้วมีคนมาขอคำปรึกษา ทำต่อไปเถอะค่ะ มันดีมากๆ แล้วกำลังจะมีสิ่งที่ดีกว่า เกิดขึ้นกับในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ดีกว่ามันเกิดอยู่ทุกเวลาอยู่ละ แต่ว่าเรา เห็นมันไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลองมองเห็นให้ได้ว่าใน9วันนี้ มันจะมีบางอย่างที่เข้ามาหาคุณแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีกว่า ที่ตัวตนของคุณจะมองเห็นแล้วลึกลงไปข้างในอีกนิดนึงนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ฟัง ตัวเองเยอะๆ ถ้าหมายความว่า ถ้าเราจะฟังตัวเองได้ นั่นหมายความว่าหรือว่า เราต้องเงียบ เราถึงจะได้ยินเสียงตัวเอง หรือฟังสัญชาตญาณของตัวเองเยอะๆ เพราะว่า สัญชาตญาณของคุณน่ะ จะบอกว่าคุณถูก หรือว่าคุณผิดแต่ จะต้องเป็นคนที่ ได้ยินอีโก้ด้วยนะ หมายความว่าอีโก้มันจะมาในรูปแบบ ของเสียงด้วย เพราะฉะนั้นจับผิดมันให้ได้นะคะ ตารู้สึกว่า 9 วันนี้ ภายใน 9 วันนี้นะ สิ่งที่คุณจะยกระดับชีวิตไปอีกขั้นหนึ่งคือการที่คุณอาจจะได้เจอกับเรื่องที่อาจจะวุ่นวายแหละ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ อย่างที่เขาบอก คุณจะต้องเปิดใจและทำความเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งเนี้ยคุณเจอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วคุณเจอเพื่ออะไร เพื่อให้ได้คำตอบบางอย่าง เพื่อสอนคนอื่น หรือเพื่อที่คุณจะได้ก้าวไปข้างหน้า หรือก้าวแบบสู่จุดที่สูงขึ้น เป็น the best version ที่ขึ้นไปอีก เราไม่มีวันหมด the best version นะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ ก็คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมนะคะ ก็กระโดดก้าวข้ามไม้กั้นไปด้วยกัน แต่ก็จะจับมือ ทุกคนเสมอเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ